เอเทน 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 ทางนี้ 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 เอเทน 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 จ้าเอ๋ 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 เอเทน เอเทน จ้าเอ๋ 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 อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหนนะ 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 จ้าเอ๋ไม่หายไปนานจังเลย หายไปนานจังเลย จ้าเอ๋ เอเทน จ้าเอ๋ เอเทนจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อาจารย์ เอเทนจ้าเอ๋ อาจารย์เอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เอเทนฮะ ไปไหนไปไหนไปไหนจ้าเอ๋ เอเทนจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ หมาน้อย หมาน้อยของหมามิ หมาน้อยแก้มตุ้ยของหมามิ เอเทน
เอาไปทำเว็บพนันผมก็เลย
ไหนใส่หน่อย
ปิด
ใส่ใส่ใส่เร็วใส่หัวหน่อย นี่ นี่เร็ว เร็วเร็ว
ไม่เกี่ยว
แต่งแต่งธีมสงกรานต์ดิ เฮ้ย
ดำเดี๋ยวต้องฝากตำรวจด้วยว่าช่วยไล่ล่าด้วยนะฮะเพราะเกือบฆ่ายกคันสี่ชีวิต ซึ่งอยู่ในรถคันนี้กลับมาเรื่องหนึ่งครับจบฮะไปหนองบัวลำพูต่อเลย
ไหน
เป็นเหตุการณ์ลูกฆ่าพ่อนะฮะ
อุ้ย ไหนใส่แว่น
ตอนที่ตำรวจเองเนี่ย
ใส่แว่นหน่อย
ก็คือบ้าน
ใส่แว่นหน่อย
ที่หนองบัว
จ้าจ้า
ลูกก็เลยต้องคว้าปังตอนแล้วสับหัวพ่อเพื่อเป็นการป้องกันตัว
โอ้ตายแล้วโอ้
นี้
ป้องกันตัวบ้าอะไร
ได้ค่ะเพราะชุดสืบคงต้องหาหลักฐานอะไรบางอย่างเพื่อจะมัดใครบางคนหรือไม่ และนี่คือนาทีเสียที่ไล่เดินเช็ครถ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูภาพนี้ไปเรื่อย
จะฟังข่าว
ๆอยู่ๆยางแตก
โอ้ รู้เรื่องเลยเฮ้ย ฟังไม่รู้เรื่องเลย แน่
จุดที่รถกำลังซ่อมอยู่อะ คุณผู้ชมไม่กี่วันเราตายแล้วอะ
เฮ้ย ไปดูคุณพุทธเนี่ยลุยชนข่าวไม่รู้เรื่องเลย
พวกนี้บางทีก็เริ่มปมชีวิตเหมือนกัน นี่ฮะใครจะนึกรถยางระเบิดสิบสามเนี่ยเราก็ถามบอกบอย
ไปชิงไปดิ
เอาจริงเท่าที่วิเคราะห์เนี่ยนะ เขาก็เลยบอกกับเราเนี่ยนะครับบอกว่าเท่าที่ดูรถของเสี่ย
โอ้
วันที่สิบสามล้อซ้ายหน้าระเบิด
เฮ้ย ไปดูข่าวเฮ้ย
และเก็บไว้คุณผู้ชมดูด้วย คลิปเก็บ
รู้เรื่องเลย
ล้อหน้าระเบิดแล้วการระเบิด
เนี่ย ยางนี่ก็อีกเนี่ย
ของ เนี่ยกำลังซ่อมอยู่เราก็เลยถามบอกว่าบอยแล้วอย่างนี้ถือว่ามีดังเดี๋ยวต้องฝากตำรวจด้วยว่าช่วยไล่ล่าด้วยนะฮะเพราะเกือบฆ่ายกคันสี่ชีวิตซึ่งอยู่ในรถคันนี้กลับมาเรื่องหนึ่งครับชมฮะไปหนองบัวลำพูต่อเลยเป็นเหตุการณ์ลูกฆ่าพ่อนะฮะ
ไหน อุ้ย ไหนใส่แว่น
โดยเบื้องต้นตอนที่ตำรวจเองเนี่ยเขาได้รับแจ้งจุดนี้ก็คือบ้าน
ใส่แว่นหน่อย ใส่แว่นหน่อย
นิคมศรีวิไลอยู่ที่หนองบัว